เดี๋ยวเราตักดินใส่อีกรอบนึง แล้วมัน สวยแล้วออกดอกแล้ว ต้นลิ้นมังกรออกดอก นี่ปลูกไว้ใหม่ ห่างก่อน เพราะว่าเวลาเรารดน้ำแล้วมันก็จะไหลลงอีกเพราะว่าดินดินในนี้เราไม่ได้กดไว้ ปลูกง่ายค่ะ ตั้งแล้วก็เอาดินใส่เลย รดน้ำมันก็จะแน่นค่ะ เดี๋ยวเราตักดินใส่อีกรอบนึง นี่กระถางนี้ มาเลยค่ะ แต่ว่าดินในนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่แน่นนะแต่เราต้องใส่ต้นลิ้นมังกรลงไปก่อนแล้วก็ใส่ดินโปะอีกรอบนึง นี่กระถางนี้ สวัสดีค่ะมามาปลูก ต้นลิ้นมังกรกันต่อ จากดินออกก่อน สวัสดีค่ะมามาปลูก ต้นลิ้นมังกรกันต่อ จากดินออกก่อน เยอะไป ดินเยอะไปตักดินออกก่อน อันไปไหนเนาะทีนี้ ตักดินออกก่อน ดิน แต่ว่าดินในนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่แน่นนะแต่เราต้องใส่ต้นลิ้นมังกรลงไปก่อนแล้วก็ใส่ดินโปะอีกรอบหนึ่ง แล้วมัน สวยแล้วออกดอกแล้ว ต้นลิ้นมังกรออกดอก นี่ปลูกไว้ใหม่ เขาปลูกง่ายอย่างที่เคยปลูกแล้ว กระถางเดี๋ยวยายทิพย์จะพาไปรีวิวอีกกระถาง ที่ปลูกไป เมื่อปีที่แล้ว กระถางที่ปลูกไปเมื่อปีที่แล้ว อืม นี่กระถางนี้ ต้องตักดินใส่ให้เต็มก็แล้วมัน สวยแล้วออกดอกแล้ว ต้นลิ้นมังกรออกดอก นี่ปลูกไว้ใหม่ นี่กระถางนี้ อันไปไหนเนาะทีนี้ ตักดินออกก่อน ดิน เยอะไป ดินเยอะไปตักดินออกก่อน เขาปลูกง่ายอย่างที่เคยปลูกแล้ว กระถางเดี๋ยวยายทิพย์จะพาไปรีวิวอีกกระถาง ที่ปลูกไปเมื่อปีที่แล้ว กระถางที่ปลูกไปเมื่อปีที่แล้ว อืม สวัสดีค่ะมามาปลูก ต้นลิ้นมังกรกันต่อ จากดินออกก่อน โอ้ย อีกฝั่งนู้นมันไม่โดนแดดมั้งมันร่มจัดมันไม่สวยค่ะมันเปื่อย ปลูกยากอยู่ในร่ม แล้วมัน สวยแล้วออกดอกแล้ว ต้นลิ้นมังกรออกดอก นี่ปลูกไว้ใหม่ แต่ว่าดินในนี้เราก็ยังไม่ได้ใส่แน่นนะแต่เราต้องใส่ต้นลิ้นมังกรลงไปก่อนแล้วก็ใส่ดินโปะอีกรอบหนึ่ง อืม แล้วมัน สวยแล้วออกดอกแล้ว ต้นลิ้นมังกรออกดอก นี่ปลูกไว้ใหม่ ตั้งแล้วก็เอาดินใส่เลย รดน้ำมันก็จะแน่นค่ะ เดี๋ยวเราตักดินใส่อีกรอบนึง แล้วมัน สวยแล้วออกดอกแล้ว ต้นลิ้นมังกรออกดอก นี่ปลูกไว้ใหม่ อันไปไหนเนาะทีนี้ ตักดินออกก่อน ดิน เขาปลูกง่ายอย่างที่เคยปลูกแล้ว กระถางเดี๋ยวยายทิพย์จะพาไปรีวิวอีกกระถาง ที่ปลูกไป เขาปลูกง่ายอย่างที่เคยปลูกแล้ว กระถางเดี๋ยวยายทิพย์จะพาไปรีวิวอีกกระถาง ที่ปลูกไป แล้วมัน สวยแล้วออกดอกแล้ว ต้นลิ้นมังกรออกดอก นี่ปลูกไว้ใหม่